คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมนะครับไปดูพิธีบวงสรวงโขนจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพหน่อยครับคือช่วงนี้หลายๆคนนั้นถามเข้ามาบอกเอ๊ะมีโขนพระราชทานมีโขนให้ดูหรือยังนะครับอ่ะงานนี้ต้องบอกเลยนะครับโขนก็ถือว่าเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่คนให้ความสนใจอีกทั้งทั่วโลกก็ยังคงอยากที่อยากจะดูโขนครับ
อืม
ใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่ามีความชื่นชมในศิลปะของไทยการแสดงของไทยนะครับงานนี้ครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเขาจัดพิธีบวงสรวงเทพยดาครูอาจารย์เพื่ออำนวยพรให้การสร้างฉากการแสดงสุดยิ่งใหญ่เป็นไปอย่างสมบูรณ์ครับก็จัดพิธีกันนี้นะครับด้วยความที่อยากจะให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีครับซึ่งในพิธีก็มีการวางพวงมาลัยเครื่องบวงสรวงหน้าองค์พระนารายณ์ทรงสุบรรณโดยมีโหนประกอบพิธีจากวัดบางกลางอ่านองค์การบวงสรวงมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงและกำหนดการของพิธีเจริญพุทธมนต์พระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ด้วยครับ
ค่ะโดยอาคารเรียนรู้เรื่องโขนนั้นนี่เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและผลงานสร้างสรรค์งานศิลปะที่เนื่องด้วยโขนค่ะตลอดจนจัดเก็บฉากและนำอุปกรณ์อุปกรณ์ฉากชิ้นเด่นจำนวนมากที่เคยปรากฏโฉมบนเวทีแสดงนะคะตอนต่างๆอาทิหนุมานตัวใหญ่จากตอนศึกไมยราบค่ะเรือสำเภาหลวงค่ะมีประติมากรรมร่างนางผีเสื้อสมุทรขนาดใหญ่มาจัดแสดงไว้ค่ะทั้งนี้สำหรับการแสดงโขนทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมีกำหนดในการเปิดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำนับเป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษาจึงร่วมเฉลิมฉลองโอกาสมหามงคลนี้ด้วยการจัดแสดงโขนนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะการแสดงที่วิจิตรงดงามที่แสดงจากนักแสดงเยาวชนคนรุ่นใหม่คุณผู้ชมยังได้รับฟังการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเพลงไทยที่ไพเราะรวมถึงฉากการแสดงสุดยิ่งใหญ่บนเวทีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะไปซื้อบัตรการแสดงได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ
ไปกันได้เลยนะครับ
เนี่ย
ห้าพฤศจิกายนถึงห้า
ใช่ค่ะ
อืม
ธันวาคม
นะคะต้องรีบจองนะคุณผู้ชมเพราะว่าหมดเร็วมากๆนะคะเต็มเร็วมากๆค่ะคุณผู้ชมเอาจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ